บ้านที่คุณย้ายเข้าไป จะรู้ได้ยังไง ว่าไม่ได้กำลังทับที่พวกมัน เตรียมขนลุกไปกับภาพยนตร์สุดหลอนเฮี้ยนลั่นเกาหลี
꼭꼭 숨어라 머리카락.
Contorted บ้านขังผี เมื่อหนึ่งครอบครัวต้องย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่พวกเขากลับสัมผัสได้ถึงเงื่อนงำความลึกลับ ที่ทำให้รู้สึกได้ว่า บ้านหลังนี้อาจไม่ใช่ที่สำหรับพวกเขา
이상한 소리 났잖아.
아, 왜 그래, 진짜.
จุดหลอนที่หนึ่ง สถานที่สุดเปลี่ยว ตั้งโดดเดี่ยวห่างไกลผู้คน และยังถูกทิ้งให้รกร้างมาเป็นเวลานาน แค่เห็นก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศวังเวง ที่ไม่สามารถไว้ใจอะไรได้ทั้งสิ้น
이 집
약간 뒤틀렸대요.
จุดหลอนที่สอง เรื่องเล่าจากเพื่อนบ้าน ซึ่งว่ากันว่าเคยมีเจ้าของเก่าที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้
창고가 좀 이상해.
จุดหลอนที่สามประตูต้องห้าม มันถูกปิดผนึกไว้อย่างเป็นปริศนา ไม่รู้เจตนาที่แท้จริง ว่าประตูบานนี้ถูกปิดไว้เพราะอะไร หรือมันอาจซ่อนงำความลับบางอย่าง ที่จะทำให้คนในบ้านต้องสะพรึง จะทำอย่างไร หากบ้านที่คิดว่าปลอดภัย กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอนไม่เลิก เตรียมสัมผัสกับความหลอนของบ้านสุดเฮี้ยน สร้างจากนิยายสยองขายดีระดับ bestseller ของนักเขียนเจ้าของฉายาสตีเฟนคิงของเกาหลี สู่ภาพยนตร์ horror ที่พร้อมเขย่าจิต บิดทุกความเชื่อ เมื่อบ้านจะกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุด หากคุณย้ายเข้าไป ทับที่ของคนตาย
나 진짜 미쳐버릴 것 같아.
Contorted บ้านขังผี 18 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์